สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาสังเกตสำนักกีฬาและก็สนามอินทรีจันทรสถิตย์โดยมีดิฉันนางสาวสุภารัตน์ทองศรีค่ะ
ผมนายก้องภพเรืองสุดำ
สวัสดีครับผมอนายอาทิตย์มาแสงครับผม
ครับผมนายสาภาพทำสวยครับ สวัสดีครับผมนายคงกิจเคยอินครับ
และวันนี้รายการที่เราจะต้องไปสังเกตก็คือ
สถานที่
สิ่งอำนวยความสะดวก
ความปลอดภัย
ไปดูกันเลย บริเวณที่ตั้งของสำนักกีฬานะคะ ก็อยู่ห่างจากอาคารเรียนนะคะ เพื่อมิให้เกิดเสียงรบกวนของการเรียนนะคะ อาคารเรียนอยู่นู่นเลยค่ะ ในทางเข้าออกสำนักกีฬานะคะ ก็จะมีประตูเดียวนะคะ อันที่จริงนะคะ สมควรเป็นประตูทางเข้าและประตูทางออกมากกว่านะคะ ในส่วนของ แสงสว่างนะคะ ก็ไม่ไม่ค่อยมีความสว่างมากเพียงพอเท่าไหร่นะคะ ในการระบายถ่ายเทอากาศก็ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าที่ควรนะคะ ในส่วนของหน้าต่างภายในโรงยิมนะคะ มีการยกระดับสูงนะคะ เพื่อป้องกันการแตกนะคะ หรือชำรุด หรืออันตรายที่อาจเกิดกับผู้ใช้สถานที่นะคะ เอ่อโรงยิมนะคะ มีการป้องกันเสียงสะท้อนกล้องนะคะ และความสั่นสะเทือนได้นะคะ บริเวณที่จัดเพื่อให้คนมาดูกีฬานะคะ ก็คำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยมีทางเข้าสะดวกเลยนะคะ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็มีห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวนะคะ รวมถึงมีห้องอาบน้ำไปในตัวด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็มีหลายห้องนะคะ ให้เพียงพอต่อผู้ที่มาใช้บริการค่ะ ผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ก็จะเข้าห้องน้ำนะคะ จะทำให้มีความเพียงพอต่อผู้ที่มาใช้บริการค่ะ สถานที่จอดรถนะคะ ตอนนี้คิดว่ายังไม่มีความเพียงพอต่อผู้ที่มาใช้บริการนะคะ เพราะว่าสถานที่จอดรถมีน้อยมาก และสถานที่จอดรถจักรยานยนต์ก็มีน้อยเช่นกันค่ะ ในความเหมาะสมนะคะ ควรทำให้อยู่ใกล้ชิดกันค่ะ เพราะว่าจะได้จอดได้สะดวกแล้วก็ไปออกกำลังกายได้สะดวกค่ะ บริเวณที่ทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็อยู่ในที่ที่ติดต่อได้สะดวกและก็สอบถามได้สะดวกด้วยค่ะ ที่เป็นจุดให้ยืมอุปกรณ์กีฬานะคะ ก็สามารถมายืมได้สะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บริเวณที่เล่นกีฬาพอดีเลยนะคะ เมื่อเราขับรถเข้ามานะคะ เราก็จะมายืมอุปกรณ์ได้นะคะ เพราะอยู่ทางด้านหน้าสามารถมองเห็นได้สะดวกค่ะ ตู้น้ำนะคะ มีให้ใช้ตู้เดียวนะคะ ทั้งโรงยิมนะคะ แล้วก็อีกทั้งยังไม่มีความสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูขี้ตะไคร่นะคะ ถ้ากินเข้าไปนะคะ จะขนาดไหนนะคะ คงน่าจะอร่อยน่าดูค่ะทุกคน ในเรื่องของโถสุขภัณฑ์นะคะ มีความมั่นคงแข็งแรงเป็นบางห้องค่ะ อย่างสองห้องนี้นะคะ มีความมั่นคงแข็งแรงจริงๆค่ะ ส่วนเราย้ายมาดูที่ห้องนี้นะคะ มีความไม่แข็งแรงเลยค่ะ เพราะว่ามีการเปิดฝาที่ด้านหลังได้นะคะ ผู้ที่มาใช้บริการก็จะเกิดการ รู้สึกว่าตนเองเนี่ยไม่ปลอดภัยนะคะ ถ้ามาใช้บริการนะคะ ระดับทางพื้นที่ที่ใช้ในการวิ่งนะคะ ในจุดต่างๆ มีความไม่เสมอกันค่ะ อีกทั้งยังมีฝาครอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ
นี่ครับ พอเหยียบปุ๊บอ่า เวลาคนมาออกกำลังกายนะครับ ข้อเนี่ยครับ ไม่สมบูรณ์เลยครับ เหยียบแล้วรู้สึกว่าจมลงไป บางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับเนี่ย
บริเวณที่จัดให้คนมาดูกีฬานะคะ ก็มีความเพียงพอต่อผู้ที่มาใช้บริการเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่ามีที่นั่งมากมายเลยค่ะ อีกทั้งยังคำนึงถึงความมั่นคงปลอดภัยของที่นั่งด้วยนะคะ ทางเข้าออกนะคะ ก็จะมีทางเดียวค่ะ เข้าและออกทางนี้นะคะ ในความเป็นจริงนะคะ ควรจะมีทางเข้าหนึ่งทาง และทางออกหนึ่งทางนะคะ ในส่วนของสถานที่สนามอินทรีจันทรสถิตนะคะ ก็อยู่ห่างจากอาคารเรียนนะคะ เป็นสิ่งที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ ไปถึงอาคารเรียนได้ค่ะ แล้วนู่นก็คืออาคารเรียนค่ะนะคะ ห้องน้ำมีความสะอาดนะคะ โถสุขภัณฑ์ก็มีความคงทนแข็งแรงนะคะ ที่นี่นะคะมีตู้กดน้ำดื่มบริการนะคะ สามารถตอบสนองความต้องการน้ำเย็นของบุคคลหลายคนได้เป็นอย่างดีค่ะ สถานที่จอดรถนะคะ ก็มีความเพียงพอต่อผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ในส่วนของรถยนต์นะคะ จะสามารถจอดได้ ห้าสิบ คัน ถ้าจอดไม่พอนะคะ สามารถไปจอดได้ตามข้างทางเลยค่ะ ในส่วนของรถจักรยานยนต์นะคะ ก็จะมีที่จอดอยู่ด้านหน้าเช่นกันค่ะ ระดับทางนะคะที่ใช้ในการวิ่งนะคะ ในจุดต่างๆ ก็มีความเสมอกันค่ะ ของระดับพื้นผิวพื้นนะคะทำให้สามารถวิ่งได้สะดวกนะคะ แล้วก็ป้องกันอันตรายต่อผู้ที่มาใช้บริการด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการสังเกตในวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ที่ได้ไปดูสำนักกีฬาและก็สนามอินทรีจันทรสถิตนะคะ ก็มีภาพรวมดังนี้ค่ะ
ครับเรื่องของสถานที่นะครับ ทั้งที่นั่งหน้าต่างตัวอาคารและก็ทางเข้านะครับ มีความเหมาะสมดีครับ แล้วก็อยู่ในจุดที่ว่าพอต่อผู้คนที่เข้ามาชมกีฬานะครับ แล้วก็ตัวอาคารสำนักกีฬานะครับห่างจากตัวเรียนนะครับทำให้เกิดเสียงดังรบกวนครับ ถือว่าเหมาะสมดีครับ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ติดต่อยืมอุปกรณ์กีฬานะครับ สถานที่ดื่มน้ำนะครับ หรือห้องน้ำนะครับ จัดเหมาะสมกับสถานที่ที่สำนักกีฬามากเลยครับ
ค่ะ และส่วนสุดท้ายความปลอดภัยค่ะ
ผมต่อไปก็เป็นความปลอดภัยนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับเอ่อห้องน้ำมีความสมบูรณ์ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโถฝักบัว ต่างๆนะครับ แล้วก็แต่ว่ามีพื้นต่างระดับบ้างในบางจุดนะครับผม
ครับผมแล้วก็ภาพโดยรวมนะครับสำหรับวันนี้ที่มาสังเกตการจัดสุขลักษณะของสำนักกีฬาและก็สนามอินนะครับผมภาพโดยรวมด้านความปลอดภัย การจัดวางสถานที่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้ผ่านครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย